คนนั้นก็มาถาม แล้วเขาบอกเราเป็นใคร เราบอกเรา represent Thailand พรุ่งนี้ไปออฟฟิศไปออฟฟิศเขาไป present เราก็นึกว่าออฟฟิศมีพิมพ์ดีดมีเครื่องพิมพ์ดีดเปล่าเลยออฟฟิศเขาใหญ่โตอย่างกับอะไรก็เป็นวังอะพระราชวัง
ครับ
ถามให้ present เราก็เริ่มต้น present เขาบอกโอเคทรายเลย 30,000 ก้อนเขาบอกตายแล้วประเทศไทยซื้อทั้งปียังไม่ถึง 2,000 เลยใช่ไหมทีนี้สิ่งที่เขาต้องการคืออะไร Tell me about him คนที่มีตาสามเนี่ย third eye นี่นะ in Chinese history Thai history ใครก็ได้มีเทพสามตา คนนี้มี third eye แปลว่าเป็นคนที่มีพลังเยอะ บุคคลท่านนี้อยู่ที่นี่ประเทศคุณจะเจริญรุ่งเรืองไม่รู้เท่าไหร่ เหนือกว่าประเทศใด
อืม
ๆ ในรอบข้าง เขาตบมือหัวเราะชอบใจ เราก็ดูแล้วว่าคนนี้ต้องเป็นพ่อแน่ แล้วก็ถามมาดามI will give you anything you want อะไรที่ฉันอยากได้เหรอ
เออ
ฉันอยากจะได้บัตรผ่านเข้าไปในกองทัพเขาตกใจ ไอ้นี่เป็น spy หรือเปล่า ทำไม มาดามทำไม you ไม่เอาที่นี่ทองคำเยอะนะทำไม you ไปสนใจบัตรผ่าน you ต้องการอะไรเหรอ